ไขปริศนาจากตำนานหนานทิพย์ช้างกับเปื้อนที่ลอบมุดหัวเข้ามาลอบยิงท้าวมหายศที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการก่อการครั้งนั้น
ผมกำลังจะเดินทางออกจากบ้านนะครับ ไปยังวัดพระธาตุลำปางหลวงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปเล่าตำนานของหนานทิพย์ช้างส่วนที่ขาดหายไป ไปไปกันครับผม ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับ อ่าผมใช้เส้นทางซุปเปอร์ไฮเวย์เข้าแยกเข้าวัดบ้านฟ่อนนะ อ่าผ่านสะพานวัดบ้านฟ่อน ผมคิดว่านะนี่เป็นความคิดของผมเองคิดว่า กองกำลังเฉพาะกิจของหนานทิพย์ช้างคงจะมาตามเส้นทางนั่นแหละ คงจะมาขึ้นท่าลงท่าที่วัดบ้านฟ่อน เพราะว่าหนึ่งในคนสนิทของหนานทิพย์ช้าง คือ ครูบาวัดบ้านฟ่อนที่เพิ่งจะสึกออกมานะคงจะหมายที่จะมาแก้แค้นให้กับครูบาตนเก่าด้วย นี่คือความคิดของผมนะครับ พอผมข้ามสะพานวัดบ้านฟ่อนมาได้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลียบลำน้ำวังมาเรื่อยๆครับ อ่าจนมาเจอตรงวัดท่าช้างนะ แล้วหักผ่านทุ่งนาเข้ามา จนมาเจอวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยส่วนตัวผมคิดคงจะใช้เส้นทางนี้เพราะว่าเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะตัดตรงที่สุดนะ และด้านหลังผมก็เป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ส่วน ตรงเนี้ยก็เป็นศาลานะ ผมคาดว่ากองกำลังของหนานทิพย์ช้างจะมาถึงในเวลาค่ำนะ และมาถึงแบบเงียบๆด้วย กองกำลังของหนานทิพย์ช้างในครั้งเนี้ยจะไม่เหมือนอย่างกับกองกำลังของท่านสมภารวัดนายางนะ กองกำลังของท่านสมภารวัดนายางมีคนเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าขาดด้อยซึ่งประสิทธิภาพและอาวุธ เป็นกองกำลังของชาวบ้านแต่กองกำลังของหนานทิพย์ช้างเป็นกองกำลังที่ผ่านการคัดสรรมาดีแล้ว ผมจะเริ่มตรงปากประตูเข้าวัดนะครับ ผมจะลองเดินบนซ้ายเพื่อจะดูสภาพพื้นที่ของวัดณปัจจุบันว่ามันเป็นยังไงนะ ผมเดินเลียบตามถนนมาเรื่อยๆจนเจอป้ายโรงเรียนวัดลำปางหลวง ผมจึงเดินหักเข้าไปในตัวโรงเรียน พบเห็นอาคารเรียนสองชั้นตั้งอยู่เรียงรายตามคูน้ำคาดว่าคงเป็นคูน้ำเดิม ระหว่างทางก็จะมีต้นตาลขึ้นเป็นระยะระยะ ผมจึงค่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนพบเห็น กลุ่มนักเรียนที่กำลังเล่นอยู่ในกลางสนาม สถานที่ตั้งของตัวโรงเรียนอยู่ทางทิศใต้ของตัววัด และจะมีความยาวไปตามตัววัด ทางทิศใต้ ผมเดินผ่านเสียงโวกเวกโวยวายของเด็กที่กำลังเล่นกันอยู่ เดินเข้าไปยังในตัววัด เมื่อเดินผ่านเข้ามายังในตัววัด สิ่งแรกที่สะดุดตาผมมากที่สุดก็คือต้นมะขามขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปี เมื่อมองผ่านต้นมะขามไปก็จะเห็นศาลเล็กๆสไตล์ล้านนา อยู่ภายในตัววัด เพื่อจะได้เห็นภาพได้ครบรอบด้าน ผมจึงเดินออกมาจากตัววัดอีกที เพื่อมาดูยังคูน้ำที่เชื่อมต่อกับตัวโรงเรียน ขณะนี้ตัววัดกำลังก่อสร้างกำแพงอยู่ พอเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอต้นมะขามใหญ่ ใต้ต้นมะขามผมสังเกตเห็นถึง อิฐเก่าโบราณ ที่วางเรียงรายกันอยู่
ขอโทษนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นทางใดครับ ครับผม
ในขณะที่ผมกำลังค้นหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยผมออกจากคมเขี้ยวของไอ้แดงไว้ได้ แต่ก็เหมือนอย่างกับว่าไอ้แดงมันยังไม่ลดละกับน่องของผม มันยังวิ่งไล่ตามผมมาอย่างระยะประชิด จนเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องออกมากั้นกลางระหว่างผมกับไอ้แดงอีกทีหนึ่ง ผมจึงรอดจากคมเขี้ยวของไอ้แดงมาได้โดยปลอดภัย พอเดินตามเส้นทางที่ชาวบ้านบอก ผมก็มาเจอยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อบ่อน้ำจามเทวี ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำโบราณตั้งแต่สมัยอดีต ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการใช้สอยกันอยู่ เพราะว่าผมเห็นท่อ พี วี ซี ต่อเข้ามายังตัวบ่อน้ำ และที่สะดุดตาของผมมากที่สุดคือตรงมุมของบ่อน้ำมีศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็กอยู่ตรงนั้นด้วย จึงเป็นที่น่าแปลกใจของผมยิ่งนัก ว่าทำไมศาลเจ้าพ่อประตูผาหรือเจ้าพ่อข้อมือเหล็กมาสร้างแฟรนไชส์อยู่ตรงนี้ หลังจากเก็บความสงสัยไว้ในใจ ผมก็เดินเลียบถนนมาเรื่อยๆ เข้ามายังในตัววัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาดูช่องทางระบายน้ำที่คาดกันว่าเป็นช่องทางที่หนานทิพย์ช้างและเพื่อนทั้งสามมุดเข้ามาจากอีกด้านหนึ่ง และผมก็เดินออกจากตัววัดมาอีกครั้ง เดินตามแนวเนินดินที่ติดกับหมู่บ้าน เนินดินมีความสูง ผมว่าน่าจะสูงกว่าหลังคาของบ้านบางหลังที่มีสองชั้นด้วยซ้ำ จากนั้นผมก็เดินไปตามแนวรั้วกำแพงวัดไปเรื่อยๆ จนไปพบเห็นปล่องประตูทางออกอีกประตูหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของตัววัด ใกล้ๆกับประตูทิศเหนือก็มีทางระบายน้ำอีกทางหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ชัดมีการหล่อปูน มีการต่อท่อประปาเข้าไปด้วย หลังจากที่ใช้เวลาเดินไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาทีเดินวนรอบตัววัด และเสี่ยงต่อคมเขี้ยวของไอ้แดง ผมก็มายัง ปากประตูวัดอีกครั้งหนึ่ง ผมเดินผ่านซุ้มประตูโขงเข้าไป เข้าไปยังในตัวบริเวณวัด เดินผ่านวิหาร เดินผ่านพระธาตุ เพื่อมุ่งหน้าไปยัง ปล่องที่หนานทิพย์ช้าง มุดเข้ามา ตัวปล่องของท่อระบายน้ำที่เป็นจุดที่คาดว่าหนานทิพย์ช้างและเพื่อนมุดเข้ามา จะเป็นจุดที่ลับตา ซึ่งว่าอยู่หลังองค์พระธาตุอีกทีหนึ่ง จากการเดินสำรวจรอบตัววัด ตัววัดจะมีปล่องที่เป็นท่อระบายน้ำอยู่สามจุด ด้านหลัง ด้านข้างทั้งสองข้าง แต่จุดนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด เพราะว่าเป็นจุดที่ลับตาที่สุด เมื่อเดินเลียบพระธาตุเข้าไป ก็จะเจอกับตัวพระวิหารทันที ตอนนี้ผมเข้ามาในตัววัดแล้วนะครับ ผ่านทางประตูเข้ามา ผมไม่ได้มุดปล่องระบายน้ำเข้ามานะ <laughs> ผมใช้เวลาเดินรอบวัดช่วงเวลาบ่ายสี่โมงนะครับ แทบว่าจะได้เหงื่อเลยนะ <laughs> พอเดินรอบตัววัดจริงๆถึงได้รู้ว่าตัววัดมีขนาดใหญ่ ส่วนว่าคนจำนวนสามร้อยคนที่ติดตามหนานทิพย์ช้างมา ผมไม่รู้ว่าจะล้อมประตูตรงไหนนะครับจะล้อมประตูเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนกำแพงแก้วส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวณปัจจุบัน หรือว่าล้อมมันทั้งวัดเลยเพราะหากล้อมทั้งวัดต้องใช้คนมากมายกว่านั้น ถ้าเกิดล้อมในส่วนที่เป็นตัวกำแพงแก้วจริงก็จะมีทางเข้าออกเพียงแค่สามทางนะครับ ทางประตูฝั่งขวามือจะเป็นส่วนประตูที่ไปยังเขตของสงฆ์นะครับเขตที่พักของสงฆ์ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเขตที่เป็นลงไปยังหมู่บ้านนะ ด้านหน้าคือประตูซุ้มประตูโขงที่เราคุ้นชินกัน ถ้าเกิดว่าคนจำนวนสามร้อยคนล้อมสามจุดเนี่ยแบ่งคนละร้อยผมว่าโอเค แต่ส่วนตัวของหนานทิพย์ช้างที่มาพร้อมกับเออคนสนิทไว้ใจได้อีกสามคนนะครับมีรายชื่อรายนามต่อไปนี้นะต้องยกโพยขึ้นมาอ่าน หมื่นยศหมื่นชิดและน้อยทะ และในสามคนเนี่ยสองในสามคนจะเป็นลูกศิษย์ครูบาวัดเออบ้านฟ้อนหนึ่งคนครูบาวัดสามขาหนึ่งคน เดี๋ยวเรื่องครูบาวัดสามขาผมจะเล่าต่อจากคลิปนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าท่านครูบาวัดสามขามีลูกศิษย์ก้นกุฏิอยู่คนหนึ่งชื่อว่า หนานติ๊บปะละ คนนั้นก็เป็นคนมีวิชาคงกระพันชาตรีนางเหนียวเหมือนกัน แล้วก็มาเข้าร่วมหนึ่งในสามคนนี้เหมือนกัน ในตำนานเมืองเจียงใหม่บอกว่า หลังจากที่หนานทิพย์ช้างจัดแจงทหารทั้งสามร้อยตามประตูออกแล้วนะครับ ตัวเองพร้อมกับคนสนิททั้งสาม ตามรายชื่อที่กล่าวไปข้างต้นมาเมื่อกี้ ก็ลอบเข้ามานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าท้าวมหายศคือใครนะ ก็เลยเอิ้นถาม ท่านท้าวมหายศเป็นผู้ใดเจ้านายจากเมืองลำพูนส่งข่าวมาบอก ในตำนานเมืองเชียงใหม่บอกว่าท้าวมหายศกำลังเล่นฮอตอยู่ ซึ่งว่าก็คงจะเล่นอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่ารอยกระสุนอยู่ตรงข้างหลังผม พอ พอหนานทิพย์ช้างกับคนติดตามทั้งสามคนรู้ว่าเป็นใคร ก็ชักปืนขึ้นยิงทันทีนะครับผมคาดว่าคงจะเป็นปืนคาบศิลาด้วย เพราะหากว่ายิงทันทีเนี่ยแสดงว่าจะต้องเป็นปืนที่ขึ้นพร้อมใช้งานเพราะว่าต้องขึ้นนกค้างไว้ละมาถึงกับซับกายยิงเลย พอยิงแล้วยิงพลาดยิงไม่ถูกเท้ามหายศ ผมไม่รู้ว่าคนยิงจำนวนกี่คนนะทั้งสี่คนเป็นคนยิงหรือว่ายิงเฉพาะหนานทิพย์ช้าง ในการยิงปืนแล้วใส่ลูกโดดลูกโดดคือกระสุนลูกตะกั่วลูกใหญ่ๆใส่ได้ลูกเดียว มันก็เลยเกิดรอยแต่เนี่ยมันมีรอยสองรอยแสดงว่ามันจะต้องมีคนยิงมากกว่าหนึ่งคนไม่ว่าใครจะเป็นคนยิงก็ตามยิงหนึ่งคนหรือยิงสองคนหรือยิงทั้งสี่คนก็ตาม แต่ทั้งหมดยิงพลาดเกิดการแตกฮือและการชุลมุนไล่ฟันกันเอง เนื่องจากความมืดเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครทหารสามร้อยคนที่เตรียมไว้มีการสั่งการไว้แล้วว่าหากมีคนแตกออกมาไล่ฟันอย่างเดียว เพราะว่าทหารจาลำพูนแตกฮือออกไปตามช่องประตูต่างๆทหารข้างนอกก็ฟันอย่างเดียวฟันยังไม่ยั้งเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ในตำนานเมืองเชียงใหม่บอกว่าไล่ฟันกันจน ทหารเจ้าลำพูนน่ะยกดาบมาขึ้นหนานทิพย์ช้างและชาวลำปางก็ไล่ฆ่าไล่ฟันคนลำพูนไปจนถึงปากกองขึ้นขุนตาล ท้าวมหายศกับทหารชาวลำพูนบางฟ่องก็ล้มตายบางฟ่องกับพิกลพิการเนื่องจากว่าถูกมีดฟันแขนขาปุด เป็นที่น่าสังเวชยิ่งนักแต่ก็หนีข้ามดอยขุนตาลไปได้พอข้ามดอยขุนตาลไปแล้วหนานทิพย์ช้างกับเจ้าลำปางกับป้ากันตัดไม้ขวางตางไว้เพื่อมาฮื้อทัพของลำพูนกลับมาแก้แค้นได้พร้อมกับบนบานอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาปกป้องเมืองลำปางไว้ เพราะว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วพร้อมกับบนบานเพื่อเอากำลังจิตกำลังใจแล้วก็ กลับเข้าไปยังเมืองเขลางหรือเมืองลำปางนะครับ ครูบาวัดใจโจปูพร้อมกับขุนเมืองเจ้าบ้าน พร้อมกับเจ้าบ้านเจ้าเมือง กับป้ากันยกฮื้อหนานทิพย์ช้างขึ้นเป็นเจ้า มีนามว่าพญาสุรลือใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเจื้อวงทิพจักร หลังจากที่หนานทิพย์ช้างได้ครองเมืองลำปางตามสัญญาหนานทิพย์ช้างก็ตั้งหอคำที่เวียงคอกงัว หรือศาลากลางหลังเก่าหรือลำปางมิวเซียมนะครับ มันยังมีเรื่องเล่าต่อว่าท้าวมหายศหนีไปเมืองลำพูนได้ รู้สึกเจ็บแค้นใจเนื่องจากว่าถูกฟันมือขาดจากเหตุการณ์ล้อมวัดพระธาตุลำปางหลวงตอนนั้นก็ส่งนักฆ่ามา ยี่สิบ คน ข้ามดอยขุนตาลมาเพื่อจะสังหารหนานทิพย์ช้างอีกทีหนึ่ง ก็จึงเกิดเหตุการณ์ยิงกันที่เวียงคอกวัว แต่ก็ไม่สามารถสังหารได้หนานทิพย์ช้างเนี่ยนะจนสุดท้ายแล้วเจ้าเมืองลำพูนไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันบานปลาย ก็เลยส่งคนมาขอสุมาแทนท้าวมหายศ เพื่อต้องการให้เมืองลำปางกับเมืองลำพูนน่ะ มาทำศึกสงครามต่อกัน และเรื่องราวของหนานทิพย์ช้างกับท้าวมหายศก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับในประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่งของตำนานเมืองเชียงใหม่ และลูกกรงที่มีรอยลูกปืนล้อมพระธาตุอยู่ปัจจุบัน ถูกบูรณะ ขึ้นภายหลังหนานทิพย์ช้างอีกทีหนึ่ง ประธานในการบูรณะก็คือพญากาวิละ ซึ่งว่าเป็นหลานชาย มาบูรณะเพื่อให้เป็นเกียรติ กับบรรพบุรุษตัวเอง และเรื่องราวของหนานทิพย์ช้างมีมากกว่าสองเวอร์ชัน ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกเวอร์ชันไหน จะเป็นเวอร์ชันจากส่วนกลางหรือว่าจะเป็นเวอร์ชันท้องถิ่นแบบที่ผมเล่า เพราะว่าในตำนานต่างๆมักจะถูกเล่าโดยคนรุ่นหลังตลอด เรื่องนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ มีข้อคิดอีกอย่างนึงที่มันติดค้างอยู่ในใจผมตลอด ถ้าเกิดเป็นไปตามตำนานกระแสหลักที่หนานทิพย์ช้างเป็นคนยิงท้าวมหายศ ตายณที่นี้จริงๆต้องยัดดินปืนเข้าไปในกระบอกปืน อัดให้แน่นถึงหนึ่งในสี่ของกระบอก แล้วใส่ลูกโดดเข้าไป ถึงสองนัด แล้วก็ยิงท้าวมหายศในระยะประชิด มันถึงจะทะลุตัวท้าวมหายศ แล้วไปเกิดรอยที่ ลูกกรงล้อมพระธาตุได้ แต่เงื่อนไขของสมมติฐานนั้นก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่า
ดินปืนที่ยัดเข้าไปถึงหนึ่งในสี่นะปืนจะต้องไม่แตกซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับปืนปัจจุบัน จะต้องยิงด้วยกระสุนปืนอากาศในระยะประชิดสองนัดถึงจะสามารถทะลุ คนแล้วไปเกิดรอยตรงนั้นได้อีกสองรอย เพราะว่าปืนรุ่นใหม่ใช้กระสุนแบบปิด และในกระสุนแบบปิดมีดินระเบิดครับที่เรียกว่าดินเทาเป็นตัวขับ จะมีแรงทำลายล้างมากกว่าดินปืนหลายเท่าเมื่อเทียบกันขีดต่อขีดนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาหนึ่งในประวัติศาสตร์กระแสหลักที่ผมตั้งคำถาม สำหรับเนื้อหาในประวัติศาสตร์กระแสรองผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้และมีความสอดคล้องมากกว่า แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้ให้จำประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาและตั้งคำถามไม่ได้มีไว้ให้จำ ไม่แน่อนาคตอาจจะไขปริศนาได้ แต่ว่าณตอนนี้ระหว่างประวัติศาสตร์กระแสหลักกับกระแสรองก็ยังคู่ขี้ตีเส้นกันอยู่ พอเล่ามาถึงตรงนี้ก็เย็นมากแล้วครับตอนนี้ก็สี่โมงจะครึ่งแล้ววัดก็คงจะเริ่มปิดตอนห้าโมงผมก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ครับ ไว้ซาลาไปแล้วครับผม เรื่องราวและตำนานของหนานทิพย์ช้างกับวัดพระธาตุลำปางหลวง ที่ถูกเล่าขานจากคนรุ่นหนึ่งสู่คนรุ่นหนึ่ง เหมือนดังสนธยายามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับ